Really means to live life. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
เอาละเอาละเอาละวาฟเฟิลและเจ้าแกะน้อยซึ่งไม่เกี่ยวอะไรเลย ผม gr13 วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft นะฮะ ย้ำว่าเล่นนะ ไม่เคยบอกว่าตัวเองรีวิวมาก่อนเลยนะ รีวิวคือแบบมันต้องมีความรู้ใช่ไหมส่วนผมเนี่ย ไม่ต้องมีความรู้สมองโล่งมาเท่าไหร่ มาดูคลิปนี้รับรองคุณจะโล่งกว่าเดิม <laughs> โคตรโล่ง <laughs> เอาล่ะวันนี้น้องบอกว่าพี่ครับ ถ้าสมมุติว่าผมอยากเห็น creeper ตัวเล็กเนี่ย ไปถล่มหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้ไหม ได้เดี๋ยวจะจัดให้นะฮะจะไปถล่มหมู่บ้านข้างหน้านู่นกันนะมันมีหมู่บ้านอยู่นะไปดูกันเลย ระหว่างเดินเราก็เปลี่ยนร่างไปด้วย ฮึบ <laughs> ตอนนี้เป็น creeper น้อยไปแล้วนะอย่าหวังว่าผมจะเป็น creeper น้อยกระจอกกระจอก <laughs> กินแอปเปิลก่อนอย่างแรกดูครับ creeper น้อย นี่เรามีปืนเรามีปืน ลุงครับอุ้ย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 เจ็บเจ็บเฟิร์สถอยมาลูกถอยมาอย่าห้าว อุ้ยกระสุนหมดไม่เป็นไร มันพัง นี่ยัง มีอันนึงบาซูก้า มาครับต่อด้วยอันที่สองบาม จบไหม เฟิร์น เอางี้ดีกว่าพี่ไม่อยากให้เฟิร์นตายเฟิร์นเฝ้าบ้านนี้หน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะมา ยึดบ้านหลังนี้กันนะฮะใครอยู่ข้างในบ้าน ตาม ยังไม่ตายใช่ไหมตาม creeper น้อยหรอ creeper น้อยต้องโดนแบบนี้ ต่อไปนะครับผมจะไปหมู่บ้านข้างหน้าก่อนเดี๋ยว เหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งใช่ปะ อ๋อไม่ใช่นะฮะมันคือเหล็กนะ บอกแล้ว creeper น้อยก็โหดได้นะเดี๋ยวผมเอาไปตัวเปรียบเทียบดูตัวผมกับวอฟเฟิลดู ตัวเล็กนิดเดียวเองเนาะ <laughs> วอฟเฟิลหน้า creeper รวมร่างกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วเอาล่ะไป กันต่อนะว่าข้างหน้าเนี่ยมีอะไรให้เราจัดการอีกบ้าง นี่ครับหมู่บ้านชั่วร้ายหมู่บ้านนี้แหละที่มาละลานคนหมู่บ้านอื่นแตกไปหนึ่งตัว3 2 1ลุยโถมนี่ชาวบ้านเนาะชาวบ้านเนาะชาวบ้านเนาะครับพาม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  ปามสู้กับพี่อะน้องนี่ปามปามใครยังไม่ตาย ปามไอ้พวกนี้ชั่วช้ามากเพราะว่ามันขโมยหมาของ <laughs> ขโมยหมาของผมไปทุยไม่เกี่ยวนะเนื้อเรื่องแต่งขึ้นมามั่ว นี่มาทำลายวาฟเฟิลหนอทำลายวาฟเฟิลหนออะไรเนี่ย3คนสวัสดีครับผมเหนื่อยมากเลยขอน้ำกินได้ไหม ไม่ได้เอาไม่ได้แตกกัน3คนดีครับแตกกัน3คนแตกกัน3คนดีครับแตกไปครับลุงครับ ลุงจะหนีไปไหน แตกวาฟเฟิลเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่วาฟเฟิลไม่ใช่วาฟเฟิลหมาที่ไหนเนี่ยฮะ เป็นหมาที่ไหนครับแตกไปครับ หมาที่ไหนครับแตกไปครับวิ่งมาดิครับ มาดิครับลุงโอ้โห ยังเหลือ อ๋อไม่เหลืออันนี้มันร่างปลอมร่างปลอม หมดยัง เหลืออีกคนนึงยังเหลืออีกคนนึงเฮ้ยยังเหลืออีกสวัสดีครับผมมี ทอสมาให้นะครับตูม ตูม2นัดจบ เหนื่อยมากเลย ในบ้านจะมีคนอยู่ไหมเนี่ยสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมไม่มีรอดไปบ้านหลังนี้ มีแกคิดว่าแกจะอยู่บ้านหลังนี้แล้วฉันเข้าไม่ได้เหรอ แกคิดผิดแล้ว โอ้โห โคตรมันมา คีปเปอร์น้อยผู้นี้จะฆ่าพวกแกทุกคนเองเพราะว่ามาขโมยอาหารเช้าของฉัน สวัสดีครับ ไม่มีคนไม่มีคนไม่เป็นไร ยังเหลือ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  จิ้วจิ้วจิ้ว ไม่ได้จะซื้อของไม่ได้จะซื้อของไม่ได้จะซื้อของ ลุงครับ ผมหลงทางครับ คุณลุงช่วย หา แผนที่ผมสักเล่มได้ไหม ขอเล่มหนึ่งพอผมจะไม่ขออะไรเลยขอเล่มหนึ่ง มีไหมผมจะขอซื้อก็ได้อะ ขอแผนที่ไม่มีใช่ไหมลุง ความผิดของลุงอย่างแรกเลย ไม่มีแผนที่อย่างที่สองลุงขโมยอาหารเช้าผมนี่ อุ้ย ลุงขโมยอาหารเช้าผมไม่เกี่ยวนะผมแต่งขึ้นมา สวัสดีครับยังเหลือมายังเหลือ สวัสดีครับมีแผนที่ไหม ไม่มีหรอลุงไม่มีไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีอีกใช่ไหม เมื่อไหร่เจอหัวหน้าหมู่บ้านสวัสดีครับเราเจอหัวหน้าหมู่บ้านหรือยังครับ ฉันไม่ใช่หัวหน้าหมู่บ้านไม่ใช่หัวหน้าหมู่บ้านก็ตายสิครับ ถึงใช่ก็ตายเหมือนกันเฮ้ยยังมี creeper อ๋อเป็นพรรคพวกเดียวกันหนอ นี่ไงหัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้านไม่ใช่เลยคือไก่ไอ้นี่ก็อีกคนนึง บาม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  คนลุงคนเมื่อกี้น่าจะทรมานสุดโดนยิงไปประมาณเกือบ100 นัด <laughs> ยังมีใครเหลือไหมครับหมู่บ้านแห่งนี้ฉันจะต้อง ทำลายให้ราบคาบเพราะขโมยอาหารเช้าฉันอันนี้แต่งเองไง ไก่ด้วยไม่ให้เหลือไก่ด้วยเฮ้ย อ๋อ ระวังนะฮะระวังไอ้เจ้าทอสมันจะหล่นลงมาทับนะเจ็บเหมือนกันนะฮะ โอเคมี ไก่ก็ไม่ให้เหลือนะครับ ไก่ก็ไม่ให้เหลือไก่ก็ไม่ให้เหลือฟิว ว้าว พอยิงขึ้นฟ้าแล้วมันสนุกจริงๆนะเนี่ย ไหนยังมีใครยังมีอีก2คนตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะซูมแล้วก็ยิง โดนไปนิดนึงยิงโดนไปอีกนิดนึงยิงโดนไปอีก ยิงโอ้ยไม่โดนไม่โดนยิงโอ้ยไม่โดนไม่โดน โอ้ยไม่โดน เตะตามระเบียบฮะยังมีเด็กเหรอ เด็กสวัสดีครับผมอยากซื้อแผนที่ของพี่ชายครับมีให้ผมไหมฮะ ถึงตัวจะผมจะเท่ากันแต่ว่าผมก็มาดีนะครับมีแผนที่ไหม
ฉันไม่ขายแผนที่ให้ปีศาจ
เอาไม่ขายปีศาจผมไม่ใช่ปีศาจไม่ใช่ปีศาจไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่ปีศาจลุงด้วยลุงด้วยลุงด้วย โอ้ โคตรมัน ผมเดินรอบหมู่บ้านแล้วนะฮะก็เหมือนจะไม่เจอนะฮะเหมือนจะไม่เจอเอ้ยมีอะไรมาขโมยไหมไม่มี ของกากๆเราไม่เอา เหมือนจะไม่มีแล้วฮะเราเดินวนรอบหมู่บ้านแล้วหรือบ้านหลังนี้เราต้องเดินเข้าไปอะไรกันมืดแล้วเหรอเนี่ยบ้านหลังนี้มีใครอยู่ไหมไม่มีนะโอ้โหโอ้ย ยังเหลือนั่นต้องเป็นหัวหน้าหมู่บ้านแน่ๆเลยเพราะมันตัวใหญ่และก็น่ากลัวมาก ลุง มาสู้กับผมซะดีๆถึงผมจะมองไม่เห็นผมก็มีพลุสุดแข็งแกร่งอยู่ปืนพลุพอดีถึงผมจะเป็นคีปเปอร์น้อยแต่ อาวุธผมไม่น้อยนะครับอาวุธผมไม่น้อยนะครับไปไหนแล้วครับลุงอยู่ข้างหลังอย่าเอาขว้างอย่าเอาของมาขว้างน้องอุ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอ้าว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 หลบ นี่ครับขว้างไม่โดน มันตาบอดฮะนี่หรอพอดีเลยโดน อย่ามายุ่งกับผมยิงรัวๆไปที่กว้างๆไปที่กว้างๆโอเคเฮ้ยอยู่ข้างหลังครับ นี่นี่แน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 ่แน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 ่ไปไหนแล้วเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ผมรู้วิธีเอาตัวรอดแล้วฮะ ตายยัง นี่ใช่ไหมไม่ใช่เฮ้ยนี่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  ไหนก็ไม่รอดอยู่บนต้นไม้ไม่รอด ป๊อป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  ปิ้ว ลุงหัวหน้าหมู่บ้านไปไหน เป็น Ender ที่ปลอมตัวมาเป็นชาวบ้านใช่ไหม ปิ้ว ปิ้วไม่โดนครับ ยิงพลุไปก่อนเพื่อความสวยงามสวยจริงนะเนี่ยผมยิงขึ้นท้องฟ้า กำลังดูพลุอยู่ ผมแอบอยู่ในน้ำนี่แหละฮะ สวัสดีครับลุงหัวหน้าหมู่บ้าน ปิ้วอุ้ยไม่โดนโอ้ยเราเจ็บเราเจ็บเราเจ็บ แอบลุงหัวหน้าหมู่บ้านอยู่อุ้ย มาครับ วิ่งมาวิ่งมาขนาดนี้จะสู้ creeper น้อยได้หรอครับ ผมแอบ ใช้การได้ดีมากเลยเนี่ย อุ้ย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 กระสุนหมด อุ้ย กระสุนหมดยิงก็ไม่ได้เจียวอุ้ย อุ้ย เพลินเกินทุบด้วยนี้ได้เปล่า ลุงผมขอโทษผมไม่มีอาวุธแล้ว <laughs> ลุงครับ ผมไม่มีอาวุธแล้วผมไม่มีอาวุธต่อยเอาก็ได้ต่อยเอาต่อยเอาก็ได้อุ้ย ต่อยเอาต่อยเอาต่อยต่อยต่อยลุงผมไม่มีแล้วว้าย วิ่งเปล่า เมื่อไหร่ลุงจะตายครับเนี่ยอุ้ย โอ้โหเป็น creeper นี่มัน อ่อนแอจริงเลยนะเราก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะฮะเดี๋ยวก่อนจบเดี๋ยวผมอันนี้ไปแล้วกันนะ จัด ดอกไม้ไฟสักโปหนึ่งให้น้องๆดูแล้วกันนะฮะ นี่ครับตรงนี้น่าจะเป็นตำแหน่งที่สวยมากเลยเดี๋ยวเราจะยิงไปนะฮะ สนุกมาก มันมาก ดูครับ โอ้โหดาวตกนับล้าน ตกลงมาจากฟ้า สวยงามจริงๆโอ้ ว้าว ฟ้าว ว้าว มันจริงๆเอาละ ผมต้องไปแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็ พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับดูเต็มไปด้วยทอร์ชสว่างขึ้นมาทันทีเลย
Yeah. TGIF, got a little money on a Spotify check. Shit been picking up, but I've been paying off debt. Haven't had a minute here to take a breath yet. No sweat.